ไอ้คำไปโซนแก้วไอโซนกระป๋องโซนกระป๋องแลยโซนกระป๋องโซนแก้วมาพี่น้องมากินซาซูมิน้ำกันจ้าซาซูมิแซ่บหลายจ้าแซ่บหลายจ้าเอะตัวซูชินะ ป่ปากูแม่กูแม่กูแม่ส um> ุชิค่ะสุชิซูชิอร่อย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 เฮ้ยพ่อพ่อสิงโตไขตาโอัยนี่เซฟขาเซฟมาเด้อพี่น้องเด้อ はい。オッケー。<laughs> okay. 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 okay.